และในคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกของปี 2024 ผมจะมาทำการแจกของขวัญต้อนรับปีใหม่ โดยผมจะสุ่มผู้โชคดีจากทาง Discord จำนวน 5 คน ให้เข้ามาลุ้นเปิดกล่องของขวัญพร้อมๆกัน ถ้าเกิดว่าใครเปิดกล่องได้ผลไหน จะได้รับผลนั้นถาวรฟรีๆไปเลยจากผม 1 ผลไอโยก็สวัสดีน้องชายเลยทุกคนที่เรียกพี่ว่าไอแก่ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2024 ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคน ใครที่เที่ยวอยู่ก็เที่ยวให้สนุกนะ ส่วนใครที่ไม่เที่ยวก็ขอให้สนุกเหมือนกัน เข้าเรื่องเลยทุกคน คลิปเนี่ยพี่ก็จะมาจัดกิจกรรมแจกผลถาวรนะ อย่างที่พี่ประกาศไปใน Discord นะว่าพี่จะสุ่มผู้โชคดี 5 คน ซึ่งก็มีคนมารอเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วพี่ก็นับถอยหลังในห้อง Discord ว่าจะเปิดนะ สรุปมีคนเข้าได้และเข้าไม่ได้ ส่วนคนที่เข้าไม่ได้กลับมาด่าพี่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะทุกคน พี่บอกไปเลยครับว่ามันอยู่ที่ความไวนะ ใครเข้าไวหรือว่าใครเน็ตเร็วก็ได้เข้าห้องนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้นะก็เข้ามาพิมพ์ในห้องว่าบวกหนึ่งขอให้เกลือบวกหนึ่งขอให้เกลือ คือแบบฝัดโอ้โหรัวๆนะ แต่ทำนิสัยอย่างนี้ไม่ดีนะน้อง คือเองต้องเข้าใจด้วยว่ากิจกรรมมันมีกำหนดจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่า ฮัลโหลน้องมารอยังมารอยัง
โทรนานแล้ว
มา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 เตรียมตัวนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1มาเปิดแล้วอย่าเพิ่งโชว์ผลนะ เก็บผลแล้วอย่าเพิ่งโชว์ผลนะ เก็บนะแล้วมาเรียงแถวด้วยมาครับกล่องของขวัญมาแล้วมาครับได้กล่องได้ผลอะไรเอ่ยไปเปิดสักทีดิน้องอุ้ยเอาดิกล่องสีชมพูกล่องใหญ่สุดด้วยปั๊บเฮ้ยโอ้โหได้ผล KITSUNE น้องเอาละน้องตอนนี้เก็บทุกคนแล้วนะเดี๋ยวเตรียมตัวนะพี่ขออนุญาตเติม Robux แป๊บ
A few moments later.
เอาละทุกคนตอนนี้พี่ขออนุญาตเติม Robux เติมเป็นที่เรียบร้อย10,000 Robux แล้วนะครับผมเดี๋ยวรี F5 แป๊บ เอาเฮ้ยได้ Robux มาเฉย10,000แล้วนะครับทุกคนเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็เติม Robux เป็นที่เรียบร้อยแล้วมามามาน้องเริ่มกันที่คนแรกเลยใครครับเนี่ย
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
มาเปิดเลยน้องได้ผลอะไรเอ่ย เฮ้ยโหจริงปะเนี่ยมันแอบสุ่มหรือเปล่ามันแอบสุ่มหรือเปล่าเนี่ย
ทางแลดีไม่มีให้สุ่มนะครับ
ใช่เปล่าใช่เปล่ามาโอเคน้องสุ่มได้ผล Ghost เลยโอ้โหมาถึงกี่ Robux เนี่ยไหนดูดิผล Ghost ราคาโอ้โหมาถึง1,200ให้ตายเหอะไม่เป็นไรถ้าเองสุ่มได้ผลนั้นพี่ก็จะซื้อให้ 1,275 Robux ผล Ghost นะ1 2 3ปักถูกคนปะวะปึ๊บกดแล้วน้องเข้าดูไหมน้องโอเคครับต่อไปใครครับเนี่ยต่อไปใครครับเนี่ย
เอาแล้วค่ะแล้ว
เรียบครับ
ไอเหลี่ยมเองเปิดได้ผลอะไรน้องเปิดเลยอุ้ยโอ้โหบากี้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่
ดูบากี้
สปริง
ไอ้บุญนะ
ผลสปริงนะโหเหลี่ยมดวงเกลือเกินน้องปั๊บโอนไอ้ครับกดให้แล้วเข้าให้แล้วครับต่อไปใครครับเนี่ยต่อไป
โอ้ยเข้าแล้วอ่ะ
กล้องครับกล้อง
วิสุ่มได้ผลยางน้องกล้องโยนมาเลยน้องจัดไปครับผลถาวรผลยางนี่ผลยางนะ1,200โอ้โหแป๊บเดียว Robux เหลือ 7,000 แล้วน้องอะไรกันครับเนี่ยปั๊บโอนไปแล้วครับผลยางมาครับต่อไปใครครับเนี่ย XYZ ชื่ออะไรครับเนี่ย
เออชื่อชาโต้ครับ
ไหนไหนเปิดเลยเปิดเลยน้องได้ผลอะไรน้องซานโตเอ้ยผลอะไรอะผล Ghost เหรอโอ้โห ทำไมรอบนี้มีแต่คนสุ่มได้ผลดีๆวะเนี่ยครับน้องมาพี่จัดให้ไปพี่กดให้แล้วน้องต่อไปใครครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรครับชื่อเพชร
น้องเพชรมาเปิดเลยอุ้ยเอาดีผลสั้นโอ้เกินไป Robux จะพอไหมเนี่ยน้องเท่าไหร่เนี่ยโอ้1,500 Robux ที่ในเกมว่าอะไรอะน้อง
ชื่อวินนิ่งคอร์ดครับ
เจอแล้วน้องพี่ก ให้ผลสั่น 1,500 Robux เอาแล้วตอนนี้ Robux เหลือไม่ถึง 5,000 แล้วโหจะพอคนหลังหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคน้องพี่กดให้แล้วต่อไปใครครับเนี่ย
พี่ผมว่าผลผมแพงสุดละ
เอาดีไหนไหนโชว์
รอดูรอดู
อุ้ยผลเสียงโอ้
โอ้ย
เฮ้ยเอาสุดอ่ะคนนี้เอาสุดจริงคนละผลเสียงกี่ Robux อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าแต่น้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อการครับ
ชื่อการเหรอ
ใช่ครับ
โอเคน้องการเดี๋ยวดูดิผลเสียงเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหผลเสียง 1,900 Robux โอเคนั้นพี่บิดเลยละกัน
หา
ไปครับคนต่อไปเลยคนต่อไปเลย
เดี๋ยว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 พี่
<laughs> บิดจริงบิดจริงไหนไหนน้องการน้องการในดิชื่ออะไรน้อง
ชื่อการโลยูครับ
โอเคไปไปซะไป
เอา
<laughs>
เอา
คนต่อไปชื่ออะไรครับคนต่อไปชื่ออะไรครับ
เปาครับเปา
อ๋อน้องเปาน้องเปาเปิดได้ผลอะไรเมื่อกี้
เปา ผลสปิน
ผลสปินโอเคน้องเปาเดี๋ยวพี่กดโอนให้ก่อน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแล้วการอ่ะ
ฮะอะไรน้อง
แล้วการอ่ะการอ่ะ
อะไรวะ ไม่รู้น้องไม่รู้จักพี่ไม่รู้จักนะไปครับ
บิดคมคม
น้องเปาผลสปินปั๊บพี่กดให้แล้วน้องมาครับต่อไปน้องวีเฮ้ยอะไรอ่ะแต่งตัวเป็นมิสเตอร์บีเฉยไหนวีเปิดได้ผลอะไรน้องอุ้ยโอ้โห
ครับ
ทำไมผล ghost มา3ผลแล้ววะคุณผู้ชมมันเกินไปสุ่มได้แต่ผล ghost ว่ะ
ไม่ ไอวีมันแต่งตัวเป็นมิสเตอร์บีใช่ปะแต่มันไม่มี Robux ไง
มาวีผล ghost จัดไปน้องปั๊บโอ้ยแล้ว Robux พี่เหลือแค่ 3,000 แล้วน้องคนสุดท้ายก็คงไม่ต้องเอาแล้วใครคนสุดท้ายคนสุดท้ายใครเนี่ย
เอาดิเฮ้ยตอนไหนพี่
น้องคิวครับ
จัดไปคิวไหนผลอะไรน้องโชว์มาเลย
<coughs> รอดูนะ
ไหนเฮ้ยผลอะไร
เฮ้ย ไม่เห็นเลยแต่โอ้ยีเอาดี
เฮ้ยเอาด ไหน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 มาด่วนมาด่วนมาด่วนน้องมา
เฮ้ย
หยอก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 
เฮ้ยเอาดี
เอาดีๆเอาดีๆสาระขอสาระโอ้โหผลไฟตกใจเลยนึกว่าผลแบบผลลูมอะไรเงี้ยโอเคคิวบิดเหมือนกันแล้วกันโอเคตามนั้นแหละ
ผลไปครับ ขอบคุณครับฮะ ฮะ
โอเคครับทุกคนบิดนะขออนุญาตบิดนะโอเคปะไปแล้วนะคิวไปแล้วไปแล้ว
A few moments later.
หยอกมาแล้วมาแล้วเอา
เออโอ้
ผลไฟผมอ่ะพี่
เกือบไปแล้วพี่ดีนะผมไม่ออกจากดิสอ่ะ
โอ้หยอกเล่นหยอกเล่นมาใครนะเอาคิวก่อนคิวผลไฟโอเคน้องคิวผลไฟพี่จัดให้น้องไป550
ไปครับ
Robux ปั๊บ
ครับ
โอ้ได้ยังน้องเขายัง
ฮะไม่ขึ้นนะ
กดไปแล้ว
ใช่หรอขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาน้องใครยังไม่ได้ผลนะใครยังไม่ได้ผล
ผมยังไม่ได้ผลเสียงผมเลยพี่
ใครน้อง
ผมครับไอผมครับผมการ
ใช่เหรอ
ใช่เอ้าไม่เชื่อผมอีก
ใครอะได้ยินปะฮัลโหลคนสุดท้ายเขาอยู่ปะวะน้องคนอื่นได้ยินปะ
ผม
ไม่พี่แป๊บนึงคือผมเปิด
ไม่ได้ยินใช่ปะ เฮ้ยบอก
ไม่ได้ยิน
พี่บุญพี่บุญ
น้องเขาให้เข้า Discord มาเขาอยู่ใน Discord ปะเนี่ยคนชื่อการอ่ะที่สุ่มได้ผลเสียงอ่ะ
ฮัลโหล ผมอยู่ผมอยู่ ผมอยู่นี่
เฮ้ยแล้วการหายไปไหนวะพี่
ผมอยู่นี่
เหรอ อยู่อยู่
ไม่ได้ยิน
ไม่บอกเขานะเพราะว่าเดี๋ยว
นิดเป็น
4:15 พี่ต้องไปแล้ว
เอ้ยแล้วคุณอันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่
อยู่หรือเปล่า
ผมว่าไม่อยู่นะส่งผลให้ผมดิ
โอเคไม่อยู่นั้นเดี๋ยวผลเสียงนั้นพี่เอาไปแจกคนอื่นแล้วกันเนาะ
เออร้องผมดีกว่า
ได้ได้ได้
โอ้โหใครเขาเตรียมบุญไหมอ่ะใครเตรียมบุญไหมอ่ะไอหยอกมาชื่ออะไรในเกมเดี๋ยวพี่กดให้
ชื่อ INVCH กับ underscore การครับ
โอเคน้องผลเสียงนะพี่กดให้ก็ได้
WOE ชัวร์ชื่อ WOE ชัวร์
อ้าวสรุปใครอ่ะ
ไม่ใช่
W I M U ครับ M U M U M U
เอาโอเคเลิกแกล้งแล้วเลิกแกล้งแล้วอ่ะพี่กดให้น้องการก็ได้ผลเสียง 1,900 Robux และตอนนี้พี่เหลือ Robux แค่770นะถ้าพี่กดไปกดเลยละกันปั๊บนี่ครับน้องผลเสียง
โอ้ขอบคุณครับคิดว่าจะโดนปิดซะแล้ว
ให้แล้วครับน้อง ได้นะได้ทุกคนแล้วนะครับผม
โอเคโอเคครับ
โอเคครับได้แล้ว
เอาละครับคนดูสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็เป็นกิจกรรมที่พี่มาแจกต้อนรับปีใหม่นะครับส่วนใครที่เข้าไม่ได้พี่ก็บอกไปเลยนะผมว่าใครไม่ทันกิจกรรมนี้ก็รอกิจกรรมหน้านะครับส่วนคนที่ด่าพี่ก็พี่ต้องบอกเลยว่าพี่เสียใจเกินคือแบบว่าพี่พยายามจะแจกทุกคนแต่ว่างบมันน้อยจริงๆขนาด 10,000 Robux เนี่ยตอนนี้เราเหลือแค่770แล้วอ่ะคือแค่9คนก็หมดไป10,000 Robux แล้วถ้าเกิดว่าสุ่มได้ผลดีๆทุกคนนี่ก็ 10,000 Robux ไม่พอแน่นอนเอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้พี่จัดกิจกรรมแบบนี้นะก็ช่วยซื้อเสื้อพี่หน่อยละกันเพราะว่าพี่จะได้เอา Robux มาแจกอีกเหมือนเดิมนะไม่ต้องกลัวนะครับว่าซื้อเสื้อแล้วพี่จะเอา Robux ไปไหนเพราะว่าพี่ก็จะเอามาจัดกิจกรรมเหมือนเดิมนี่แหละส่วนคลิปวิดีโอนี้ใครที่ไม่ได้เล่นกิจกรรมพี่ต้องบอกเลยว่าพี่มีกิจกรรมให้เล่นเหมือนเดิมคือพี่ตอนเนี้ยพี่ได้ซื้อแพ็คนี้มาเลยเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นแพ็ค 5,999 Robux นะซึ่งมันก็จะได้ผลถาวร3ผลก็จะมีผลช้างผล KITSUNE แล้วก็ผล T-Rex นะส่วนในคลังพี่ก็ได้มาแล้ว3ผลนี่1 2 3ส่วนคลิปวิดีโอนี้พี่จะทำการแจกผลช้างถาวรก่อนนะส่วนวิธีการได้นะผมก็เข้า Discord ลิงก์นี้เลยครับ มาที่ห้องกิจกรรม แล้วกดตรงรูปพูนี้เลยครับแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับผลถาวรฟรีๆ1ผลนะสำหรับคนที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะครับผมผลช้างถาวรถ้าใครอยากได้ก็ตามที่พี่บอกนะครับเอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากสำหรับปีใหม่ 2024 สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนแล้วเจอกันไปแล้วครับบ๊ายบาย